ความฝันของผู้หญิงสวยๆอย่างเราๆอะนะต้องเป็นเชียร์ลีดเดอร์เท่านั้นต้องปังเท่านั้น
อืม อื
เห็นไหมนี่แหละคือแบบ
ม
point แบบว่าดาวเด่นของในโรงเรียนไงพอถึงวันจริงนั่นแหละ
<laughs>
เรียบร้อยหน้าผมชุดเรียบร้อยความมั่นใจเต็มร้อย
อืม อ่า
ก็เลยจัดตั้งแต่สนามกีฬาเข้าอุโมงค์มาปุ๊บ
อืม ชอบไงเออ
สมใจเลย สมใจเลยเป็นกระแสเลยอะ สวัสดีจ้าตอนนี้คุณอยู่ในรายการโป๊ะแหลกอยู่กับน้องบาร์ตี้
สวัสดีจ้า โป๊ะแหลก และพี่น้องต่อนะจ๊ะ
เหมือนเดิมกันเลยจ้า
จ้ามาต่อกันที่ EP นี้เป็นคิวของน้องบาสบ้างแล้ว
ถูกต้องแล้ว น้องบาร์ก็จะมาเล่านะคะความโป๊ะสมัยแบบว่าวัยเรียนให้ฟังตอนนั้นเนี่ยความโป๊ะของบาร์เนี่ยมันเกิดจากความฝัน
อือหือ ความฝัน
ของ ผู้หญิงตัวเล็กๆ
ตัวเล็ก
เป็นความฝันตอนนั้นก็คือเพิ่งเข้าโรงเรียนอยู่ม.1
จ้ะ
อยู่ม.1 เข้าโรงเรียนแล้วก็มันถึงช่วงเทศกาลกีฬาสีพี่ต่อ
อ่าฮะ
แล้วความฝันของผู้หญิงสวยๆอย่างเราๆอะนะตอนเรียนก็คือต้องเป็นเชียร์ลีดเดอร์เท่านั้น
อืม
แล้วด้วยความที่เราเป็นดาวเราอยู่ในกลุ่มแก๊งดาวๆของเราอะนะก็คือทุกคนก็คือสวยหมดไงแล้วทุกคนก็ไปเป็นลงเป็นลีดหมดอ้าวทั้งยังไง
<laughs> อ่าฮะอ่าฮะ สวยหมดนี่คือสวยไปแล้วหมดหรือว่า
สวยตั้งแต่หัวจรดเท้าค่ะพี่ต่อยเรียกว่าสวยหมด
<laughs> ทั้งหมด <laughs>
แบบเราๆแบบเราๆนะ
เราโอเค
แล้วทุกคนก็ไปเป็นลีดแล้วก็ด้วยความที่ว่าสวยมากก็เลยแบบว่า
สวยมาก
ไม่เป็นไรหรอกฉันน่ะยังไงก็ได้อยู่แล้วมาช้าแต่มาชัวร์
อ่าฮะ มาชัดแต่มาชัวร์
ยังไงก็ต้องเขาก็ต้องเลือกฉันเพราะฉันน่ะ number one
อืม มั่นใจเลยแบบมั่นใจลึกๆเลยอืม
มั่นใจเลยมั่นใจเลยพอไปถึง
อือฮึ
เต็ม
อ๋อคือแบบเขาสมัครกันเต็มแล้ว
เพราะว่าวางใจไงเราไปช้าไม่อยู่แค่นี้ก็เลย
Okay.
เดินหน้าต่อไป
แต่ไม่ถือว่าผิดนะเพราะนางพญาต้องไปช้ากว่าเพื่อนอยู่แล้วไงเปิดตัวทีหลังไง
ต้องปังเท่านั้น
ต้องเป็นดรัมเมเยอร์ด้วยหรือเปล่า อืม
เห็นไหมนี่แหละคือแบบ point แบบว่าดาวเด่นของในโรงเรียนไง
<laughs>
ก็เลยเดินหน้าเลยจ้ะคุณครูขาหนูขอสมัครเป็นคทากรค่ะ
อืม คทากร
ถูกต้องเท่านั้น
อืม
เช็คแล้วว่าหน้าสวยหุ่นสวย ต้องได้แน่นอน
อ่าฮะ
แล้วก็คุณครูบอกว่า ลูกคุณครูมีแล้ว
อืม
ก่อนเนี่ยจะคัดเลือกจากการที่นักดนตรีพัฒนาการขึ้นมาไต่เต้าไงแล้วก็ถึงจะได้เป็นคทากรอะไรอย่างนี้
ต้องมีการไต่เวล
ไต่เวลแล้วก็เพื่อความฝันครั้งนี้โอเคฉันยอมไม่เป็นไรฉันยอมเสียหนึ่งแต้มฟรีในปีนี้เพื่อดังในปีหน้า
<laughs> อืม อ่า
ความฝันของดาวนะครูบอกว่าถ้างั้นเธอนั่งก่อนแล้วเธอลองดูนะว่าเธออยากเล่นอะไร
ไอ เออ
มันก็จะมีกลุ่มผู้หญิงเล่นอันนี้ผู้ชายเล่นอันนั้นนู่นนั่นนี่นั่นนี่ไปเรื่อยเปื่อย search เลยนะว่า เครื่องเล่นดนตรีไหนที่เล่นแล้วเก๋แล้วแบบคุณชอบที่สุด list มาเลยนะมีอยู่มัน
คือต้องเป็นเป้าสายตาเลยว่างั้นเออ
แน่นอนมี3รายการ
<laughs>
1ฟุต
ฟลุตอ๋ออ๋ออ๋อยาวๆยาวๆคือหมอเรื่องอมแหละ
อันเล็กๆสวยๆเล็กๆบอกกับเราๆตัวเราๆ เล็กๆเอ้ยเล็กๆแท่งๆเล็กๆก็คือ เป็นคนตัวเล็กเหมาะแน่นอนแล้วก็อันที่สองเป็นคลาริเนต
อืม คลาริเนตเป็นยังไงอธิบายด่วน
เป็น ด้ามๆแท่งๆด้ามๆอะที่แบบเหมือนขลุ่ยอะแต่ใหญ่กว่าขลุ่ยอะ
เออเออ
ด้ามแท่งๆดำๆอะ
อ่าอ่าโอเค
แล้วก็มันเหมาะมือแหละนะ
เออ
คุ้นเคยแหละก็คิดว่าฉันต้องทำมันได้ดีแน่นอนนี่อันนี้คือต้องได้แน่นอน
<laughs> คือเรื่องมาสอนอะไรยังไม่มีอะไรพ้นคำว่าแท่งๆอะไรเลยสักอย่างหนึ่งนะ
อันที่สามผล
<laughs> โอเค
อันที่สามผลแล้วก็โพลที่สามก็คือเป็นแซกโซโฟน
อาแซก
เมื่อก่อนดาราดังๆหรือนักร้องดังๆต้องแบบเป่าแซกไงเข้าใจไหม
อืม
ฉันต้องได้แซกโซโฟนเท่านั้น ปุ๊บเป็นหอยยาวอย่างนี้เลยใช่ไหม ก็เลยเขียนไป list หนึ่งสองสามคุณครูขาหนูอยากได้แบบนี้ค่ะ
<laughs> แต่แล้วทั้งสามชิ้นนี้ก็ยังใช้ป่าทั้งสามชิ้นหมด <laughs> โอเค
ใช้ปากเพราะเป็นคนใช้ปากเก่งก็คิดว่า มาถูกทางแล้ว
มาถูกทางแล้ว
แล้วก็บอกว่า อย่างเธออะพวกนี้มันธรรมดาไป
อืม
คิดละ เนี่ยเห็นไหมคนมันเห็นแววอะคือเราเป็นดาวโรงเรียนเขาเห็นแววเราอะคุณครูพาไปเลยจ้ะแต่เธอต้องนี่ชิ้นใหญ่ๆคุณครูให้อะไรบาริโทนพี่ต่อรู้จักหรือเปล่า
อ่าฮะ บาริโทนคือบาริโทนคือ
ไอ้ที่แบบเป็นแบบอุ้มแล้วก็ต้องแบบหูมันเหมือนช้างอะ
<laughs>
อึ้งค่ะ คุณครูสวนขึ้นมาเลยจ้าว่าเธอรู้ไหมเนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็เล่นได้นะ
อืม
แล้วถ้าเธอเล่นได้เธอจะเจ๋งมากเลยนะ เท่านั้นแหละเท่านั้นเลย คนธรรมดาเล่นไม่ได้ต้องเจ๋งเท่านั้นอีนี่ชอบต้องไม่เหมือนเพื่อน โอเคค่ะคุณครูหนูโอเคค่ะก็โอเคก็เปิดใจเนาะแล้วก็ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวค่อยไต่เต้าไปไม่เป็นไรต้องสู้
แต่ในความเห็นฉันนะฉันก็เห็นเหมือนคุณครูนะเพราะว่าตำแหน่งที่เด่นรองจากดรัมเมเยอร์ก็คืออีคนที่ถือเครื่องนี้แหละเพราะว่ามันใหญ่สุดในวงโยแล้ว
แต่เธอคิดผิดไงเพราะว่าฉันน่ะต้องการอยู่แถวหน้าเข้าใจไหมต้องการเป็นคทากรอ่ะดรัมเมเยอร์เข้าใจไหมแล้วไอ้เครื่องเนี้ย
เอา เอา
มันอยู่หลังสุด
ใช่ไงมันอยู่แล้ว
พ่อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อืม
มันจุดบอดอะเนาะ
อืม
ปุ๊บ บังเอิญมันโชคมันช่วยอ่ะมันแบบว่า
อืม
คนที่เป่าเครื่องเล่นอีกเครื่องหนึ่ง
อืม
อยู่หน้าบาร์ประมาณสี่แถว
อ่า
เป็นเครื่องเขาเรียกว่าอะไรนะทอมโบน
ทอมโบน
ไอเครื่องยาวๆที่มันชักอย่างเงี้ย
อ่าโอเค get ทอมโบน
นางลาออกไป
เออ
เครื่องมันว่าง
อืม
ทีนี้แล้วมันเป็นลายสำคัญลายประสาทสำคัญไงคุณครูขา
อืม
คุณครูขาหนูค่ะหนูพร้อมค่ะหนูมี basic pattern ของการเป่าเครื่องใหญ่ไหมแล้วค่ะ
โอเค
ไต่เต้าไง
เออ
อ๋อโอเคได้เพราะว่าเดี๋ยวเครื่องใหญ่เดี๋ยวจะมีคนมาเป่าพอดีเลย
อืม
ก็ได้เลื่อนขั้นอ่ะทีนี้ใกล้ความเรื่อยๆใกล้ความฝันใกล้ความฝันใกล้ความฝันเสร็จปุ๊บ
อืม อืม
เหมือนโชคเข้าข้างอีกแล้วพี่ต่อผ่านไป3-4 วัน
อืม
รุ่นพี่เล่นเครื่องอันนั้นอะเครื่องทอมเป็ดอะรู้จักไหมที่เป็นเครื่องสั้นๆแค่นี้ที่แบบว่าเป่าเป่าแค่นี้ดังๆอะนะเขาออกไปย้ายโรงเรียน
ทำเป็ดอ่า ใช่ใช่ เหมือนค่อยๆไต่เต้าจากหลังสุดค่อยๆเลื่อนมาหน้าเรื่อยๆเนาะ
นั่นแหละเห็นไหมเนี่ยคือความฝันและคือการไต่เต้าการไต่เต้าเสร็จปุ๊บว่าง
เออ อืม
คุณครูขาคุณครูขาคุณครูขาหนูค่ะหนูค่ะหนูค่ะก็โอเคก็ได้ไปทีนี้ใกล้แล้วไงใกล้แล้วแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจว่ามันไม่ทันเนาะ
เช่นเดิม อืม อืม
กีฬาสีมันเร็วเนาะก็อาจจะไต่เต้ามาได้ครึ่งนึงก็ถือว่าเป็นผลดีแล้วในปีแรก
เออ เออ
ทีนี้พอมันเปลี่ยนเครื่องมันเปลี่ยนเครื่องกระทันหันไง
อืม
ทีนี้มันต้องเล่นเพลงโชว์ไง
อ่า
ทีนี้ไม่ทันไงเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนเครื่องแล้วก็โน้ตก็ไม่ได้แล้วคือว่า
เออ
มันเป็น trick เธอฟังครูมันเป็น
อ่า
trick เธอเล่นได้เท่าที่เธอเล่นส่วนที่เหลือเธอใช้การแสดง
อ๋อ
ใช้การแสดงก็คือ
ไม่ต้องเป่าจริง
ทำมือไปเรื่อยๆมองซ้ายมองขวา
เออ นี่ถ้าเป็นอย่างนี้สักครึ่งวงนี่คือไม่ต้องบรรเลงกันแล้วล่ะ
สำหรับน้องใหม่ไงสำหรับน้องใหม่ให้อภัยได้ก็คือแบบว่าเป็นการแบบแก้ต่างไปก่อน
<laughs>
พอถึงวันจริงเท่านั้นแหละ เรียบร้อยหน้าผมชุดเรียบร้อยความมั่นใจเต็มร้อย
อืม อ่า
ฉันต้องไม่พลาดฉันต้องแบบว่าเป็นการเฉิดฉายเป็นการจุดประกายดาวดวงใหม่ ก็เลยจัดตั้งแต่สนามกีฬาเข้าอุโมงค์มาปุ๊บแล้วก็แห่แห่แห่มาถึงหน้าประธาน
<laughs> อืม อืม
ต้องโชว์เพลงไง
อืม
เสร็จสับปุ๊บ ก็เล่นเลยจ้ะดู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 แล้วลืมไงว่าเพลงนี้ช่วงนี้ที่เครื่องนี้ไม่เล่นเขาจะเอาเครื่องลง
อ่ะ อ๋อเออเออเคยเห็นอยู่
ความสวยไงคือแบบว่ามือเล่นไปแต่ว่าตาคือแบบว่าต้องโฟกัสกล้องเพราะว่ากล้องถ่ายรูปเราเพลงจบปุ๊บเข้าเครื่องลง
<laughs> อืม
อีนี้ไม่จ้ะที่จะกดต่ออยู่จ้ะ
<laughs> เด่น
โอ้ย
เด่นสุด
ทีแรกก็ไม่คิดอะไรนึกว่าโอ้มันผิดพลาดแหละคงไม่มีใครเห็นหรอกเยอะอะไรแน่ไม่เคยเห็น
เออ
พอวันรุ่งขึ้นพี่ต่อเชื่อไหม เขาเอาคลิปวิดีโอเนี้ยไปลงแบบในเว็บโรงเรียนน่ะ
<laughs>
ดังไง
ชอบไงเออ
สมใจเลย สมใจเลยเป็นกระแสเลยอ่ะเป็นอีดาโป๊ะเลยเพื่อนเรียกอีดาโป๊ะ ตั้งแต่วันนั้นมาเลยพี่ต่อเชื่อไหมแบบ
<laughs>
ไม่กล้าสู้หน้าใครเลยคือไปโรงเรียนก็แบบไม่อยากไปโรงเรียนอยากไปสายอะไรอย่างเงี้ยก็ เลยแบบไม่เป็นไรมันอาจจะไม่ใช่ของเรา
เออ
คนเรามันผิดพลาดกันได้เนาะก็
เออเออเออ
คุณครูขาพอดี หนูต้องไปเล่นไวโอลินค่ะเขาดึงตัวหนูไปค่ะงั้นหนูขอลาออกนะคะสวัสดีค่ะ
หนีค่ะ
เป็นความโป๊ะที่ลืมไม่ลงอ่ะโอ้ต่อเชื่อไหมเขาลงในเพจโรงเรียนอ่ะ
<laughs> แต่เด่นสุดในวงนะ
สวยจริง
ให้คิดซะว่าเด่นสุดในวงนะ
แต่สวยจริงต้องให้เขาแหละให้หนูแหละ
เออ
ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ให้ทุกคนติดตามนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
กด subscribe
Subscribe ให้เราด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า